เปิดจำนวนเงินเมย์พิชญ์นาฏทำสัญญาอั้มพัชราภา ใครแต่งก่อนจ่ายงานนี้มีเฮ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดี เมื่อนักแสดงสาวอย่างเมย์พิชญ์นาฏนั้น ก็ได้ประกาศแต่งงานฟ้าผ่ากับแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊ก หลังคบหาดูใจมานานเกือบ เจ็ด ปี ซึ่งก่อนหน้านี้เมย์พิชญ์นาฏอวดโฉมแรกสวมชุดพรีเวดดิ้งเป็นเจ้าสาวไฮโซหมื่นล้าน หลังถูกขอแต่งงาน ซึ่งงานนี้เมย์พิชญ์นาฏนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ซ้อมค่ะ แฮชแท็กวันไม่ว่างของนางแบบ แฮชแท็กโอเฮ ทำผมบ้างลุคนี้เธอนั้นจะสวยสง่าขนาดไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และล่าสุดทางด้านเมย์พิชญ์นาฏเผยข้อตกลงที่สัญญาไว้กับอั้มพัชราภา ใครแต่งงานก่อนต้องจ่าย โดยงานนี้ทางด้านเมย์พิชญ์นาฏได้แต่งงานก่อน เลยต้องจ่ายให้กับอั้มพัชราภาเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าอั้มพัชราภารับทรัพย์เต็มๆ แต่ทั้งนี้ชาวเน็ตก็บอกว่าสิ่งที่อั้มพัชราภาจะให้เมย์พิชญ์นาฏเป็นของขวัญวันแต่งงาน มูลค่าเกิน หนึ่งแสน บาทอย่างแน่นอน